ประพันธ์ซาวสุรินทร์นะครับวันนี้นะครับมาในชุดสี่คูณสี่นะครับเบสจะเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ดอก พี อาร์ นะครับ แม่เหล็ก ก้อนเดียวนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ หนึ่งร้อยห้า นิ้วนะครับแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับตัวนี้นะครับเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ อ๋อเป็นเทอร์โบเลยครับผมแต่ว่าหน้าอาจจะแปลกตัวนี้เป็นรุ่นเปิดหน้าลูกค้าสั่งมาพิเศษนะครับเป็นของหนัง เอ เอ็น อ่าอเนกนิวอเนกอินเตอร์นะครับสุรินทร์นะครับผม อันนี้ผมจิกของลูกค้ามาเปิดนะครับพอดีของตัวเอง <laughs> ดอกส่งมาไม่ครบนะครับว่าจะส่งมาเปลี่ยนไม่ดอกไม่ครบก็เลยไม่ทันนะครับ เสียงกลางจะเป็นสิบสองนิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นของไอบ้านะครับสนับสนุนเสียงกลางมาจะเป็นสเปคของรุ่นฟรีนะครับตัวนี้จะเป็น Voice สี่นะครับ เสียงแหลมจะเป็นเจ็ดห้าศูนย์นะครับผม Power Amp นะครับวันนี้เป็น พี วี ยี่สิบห้านะครับขับเบสช่องละสองดอกนะครับราคาอยู่ที่แค่ละ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย ครับอันนี้ราคาขยับขึ้นแล้วนะครับ เสียง กลางแหลมเราจะใช้รุ่น พี วี หนึ่งพันห้าร้อย ครับขับ channel ละสองดอกนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ วันนี้ได้รับการการสนับสนุนจาก เฮียยุทธนาครับวันนี้เฮียก็มามาด้วยตัวเองครับเฮียยุทธนานะครับเดินทางมาด้วยตัวเองครับ cross ที่ใช้วันนี้นะจะเป็น เจ แอล Audio รุ่นเข้าสองออกหกนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม cross ก็จะเป็นของ เอ็ม อาร์ สิบสอง นะครับ ฝากเบอร์ติดต่อนิดนึงครับศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก เฟซบุ๊ก ประพันธ์ซาวสุรินทร์นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันดูครับ
เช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  โอ้มาเรียมเตียงอาดอกเน คุณมนายเอ้ย โยนเอ้ยกันเขารบว่ายายาตา โอ้เลิกได้มาเรียมดอกเน คุณครูเอ้ย โยนเอ้ยเขารบ ว่ายายาตา ไงแน่เจ้าโกนโม เจ้าโกนโม
D J Anton Remix.
Sakit-sakit ba?